You have Rate เฮ้ยเรดิ้งศพไหมวัสันสงสัยอยางมีเรื่องเกิยอะไรเนี่แกไว่กูถามเนี่ย

mình Để lên tỏ luôn á lẽ True pháo 30 seconds left, <laughs> one remaining Double That's the Double. Double, You have all to... <Nice. S 2> มันแทบแกกุอ <c oughs> ชอบวะตัวเป็นตัวมันมองตัดได้ห <c oughs> นึ่งเซกสิบดูว่าการาฟทีนอคิโอจะทำอย่างไรสถานการณ์ในนี้ พ, <laughs> พี่กาพี่กาไม่ได้แล้พี่ไ,ได้นะเหรอไอ้หร <laughs> พี่กาจะวันเถปยี่ยงนี้ผมก็ผก็มากกว่าพี่กาเลยเนี่ยแต่าาเราพี่ต้องเขียวเ้ย Do reloading yeah. scanning ahead Close to กูไม่กลัวเลยไปครับพี่ครับกระสุนหมด I need this t h a t my t h a n k s Bro Last standing พี่ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกูได้จังหวะเดี๋ยวกูใส่คืนพี่ครับไลยเนี่ยไอคอนโทรเป็นขอบคุณครับอ้ว่านขบพี่ว่าน มีหวันใจหรอครับเนี่ยนี่ตัดหมลยเรอเอ้าคือตัดหมเลยเหรอไอ้สัตจะอยู่จะอยู่ I know exactly. Lolo, I'm playing. Last player standing. Yes! Spike down B. One enemy remains. Oh, my back's floating. Lucky Prepare for hellfire. Come tight, come tight. Spike down, B. What do I do? I'm going to talk ไฟเฟ้ออยู่ในท่อบิมอยู่คับบี้ครับบิ๊มหาไม่ใช่เงรออะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะใช่หรอม่วนอะไรม่วอะไรอโลวาโรเรนคืเป็นอะไรดิปไช็อตอัลอตฮะอ Bike planted. Enemy kill. Revealing area. One hole. See <sighs> One Not enemy low. remaining. <sighs> <sighs> what do you think? you would die. เฮ้เรนยิงศพไหมวะศาสตร์ใส่ยางมีเรื่องไอ้นี่เรย์นพี่เรย์เปิดเรย์เปิดเรย์เปิดเลย์เยอะเจอสะาศาสัตว์เดี๋ยวจบมาแล้แม่งเลยเยอะแต่เย้ทุกคนไปกูกูเปิดแล้วตรงเนี้ยไอ้ยัยแม่งไม่ใช่ว่ะเพื่อนอย่างเงี้ยเปิดศพไปเลยหรอ

เฮียโทรพี่นิหารแล้วเฮียมองหน้าก็รู้ใจว่ะโหละเคียสุดเคียวันนี้ไม่มีแล้วพอลองโอ้ปืนกากปืนใครวะเฮียเก็บมาแม่ง Enemy spotted. one enemy oh. remaining. Long. Last nice one. Huh? beacon down. Two, two. remaining. Spike down A. <laughs> <Ma> <laughs> Launching smoke. Prepare for hellfire. DIMBY can hear. Okay. Spike planted. One enemy remaining. Open up the sky. Not the boom you hoped for. Defenders win. Ugh, yeah, but there you was... are.